สกอร์สูงต่ำฟุตบอลในคืนวันพฤหัสนะแมวมองมาที่ 3 คู่นี้ฮะคู่แรกครับเบลเยียมกับอิตาลียูฟ่าเนชั่นส์ลีก A นะฮะกลุ่มเนี้ยอิตาลีมี 10 แต้มฝรั่งเศสมี 9 แต้มเบลเยียม 4 แต้มตกรอบไปละเพราะฉะนั้นเกมเปิดนะเพราะเบลเยียมไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ไม่ได้ลุ้นอะไร สี่นัดที่เล่นวันนี้สกอร์สูง 3 นัดเลยฮะ2นัดหลังนี่เสมอกับอิตาลี 2-2 แล้วก็แพ้ฝรั่งเศส1-2 ที่บ้านตัวเองฮะลูกากู ลูเกบากิโอ โลอิสโอเปนดา เลนโดทอสซาครับหนักหน่วงนะ อิตาลีเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 เป็นจ่าฝูงอยู่ล่าสุดยิงอิสราเอล 4-1 แล้วก็ 4 นัดที่เล่นวันนี้ยิงรวม 16 ประตูสกอร์รวมนะได้กับเสียรวมกันเพราะฉะนั้นเฉลี่ยนัดหนึ่งอิตาลีลงสนามจะมีสกอร์รวม 4 ประตูฮะโอ้โหนำโดยมาเตโอ เลเดกีกองหน้าจากอตาลันตานำดาวซันโวบอล เกาโชอยู่ด้วยนะฮะทีมที่สกอร์สูงบ่อยๆโคจรมาเจอกันโดยเฉพาะอิตาลีนาทีนี้เป็นเจ้าพ่อสกอร์สูงเลย ซัดกันนัวแน่สกอร์รวมมีไม่ต่ำกว่า 3 ลูกไม้กั้นแค่ 2.5 เองนะ ชี้ที่สูงนะ ฝรั่งเศสกับอิสราเอลครับที่สตัดเดอะฟองนะเนชั่นส์ลีก A ในกลุ่มที่ 2 ก็อิตาลี 10 แต้มฝรั่งเศส 9 แต้มลุ้นแชมป์กันนะฮะฝรั่งเศสหลังจากแพ้นัดแรกให้อิตาลี 1-3 ก็ชนะ 3 เกมรวดเลยชนะเบลเยียม 2-0 อิสราเอล 4-1 ถึงถิ่นเลยฮะแล้วก็บุกชนะเบลเยียม 2-1
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทจำนวน 60 รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง iPhone 16
ได้ที่ @BAANPB
ไม่มีเอ็มบัปเป้ไม่เป็นไรนะ มีแบดลี่บาโกล่า มูอานี่ไมเคิลโอลิเซ่อย่างเงี้ยฮะอิสราเอลแพ้ 4 เกมรวดเลย แพ้เบลเยียม 1-3 เล่นในบ้านก็แพ้อิตาลี 1-2 เล่นในบ้านแพ้ฝรั่งเศส 1-4 แล้วก็ไปแพ้อิตาลี 1-4 เละ เกมที่สตาร์เดอฟองนัดนี้ฝรั่งเศสต้องการ 3 แต้มเพราะว่าบี้แย่งแชมป์กับอิตาลี อิสราเอลเนี่ยยิงได้ทุกนัดแล้วก็เละทุกนัดฮะสูงมาตลอดงานนี้ จูงมือมีประตูรวม 4 ลูกไม่ยากนะไม้กั้นอยู่ที่ 3.5 คู่สโลวิเนียกับนอร์เวย์เนี่ยไม้กั้นอยู่ที่ 2.25 ตี 2.45 ก็เป็น Nations League B ในกลุ่มที่ 3 นะครับนอร์เวย์ออสเตรียสโลวีเนียมี 7 แต้มเท่ากันลุ้นกันเป็นแชมป์กลุ่มสโลวีเนียล่าสุดบุกไปชนะคาซัคสถานนะ 1-0 ส่วนนอร์เวย์ฮะหลังจากที่ 3 นัดกดไป 7 แต้มก็แพ้จนได้แพ้ออสเตรีย ที่บ้านเขา1-5 เลยครับโอ้โหเละจริงๆนำมาโดยเออร์ลิงฮาแลนด์อันโตนิโอนูซาอเล็กซานเดอร์ซอลอตพวกนี้ฮะในแนวรุกแย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มเกมจะเปิดแน่ฮะ นอร์เวย์นำมาโดยฮาแลนด์เนี่ยโอ้โหไว้ใจได้ในเรื่องของการทำประตูคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและจูงมือสกอร์สูงไม่ยากนะฮะขออนุญาตเป็นสกอร์สูงทั้งหมดนะครับเบลเยียมกับอิตาลีฝรั่งเศสกับอิสราเอลและก็สโลวีเนียกับนอร์เวย์ครับ